อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์อยู่กับผมล่ามอาหรับนะครับเพื่อนๆเพจแปลไงนะครับเพื่อนๆเรามาดูคำถามในส่วนด้านบนนี้นะครับ เจาะเลือดอ่าเลือดขอเจาะใหม่เพราะเลือดเจาะรอบแรกใช้ไม่ได้ไปตรวจที่ห้องแลบแล้วแปลผลอ่านไม่ได้นะครับ ในส่วนนี้เราจะแปลยังไงดีจริงๆเราสามารถที่จะแปลตามนั้นได้เลยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเราสามารถที่จะแปล ตามเนื้อผ้าที่น้องเขาเขียนมาได้เลยนะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วเคสอย่างนี้เวลาเจอแล้วเพราะว่าคนไข้เขาเจาะเลือดไปแล้วรอบแรกรอบที่สองต้องมาเจาะอีก ซึ่งไม่มีคนไข้ท่านใดที่จะชอบในส่วนนี้ส่วนใหญ่แล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะมีปัญหานะครับเราต้องอธิบายเพิ่มเติมว่าเพราะอะไร น้องเขาเขียนต่อว่าไปตรวจที่ห้องแลบแล้วแปลผลอ่านไม่ได้อันนั้นก็สาเหตุหนึ่งแต่ทำไมถึงอ่านไม่ได้มันเกี่ยวกับตัวเครื่องห้องแลบของเราหรือว่ามันเกี่ยวกับตัว เลือด คนไข้ที่เจาะไปนะครับเพื่อนๆ ซึ่งในภาษาอาหรับเราแปลไงดีนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแปลว่าอย่างนี้ الدم يلي سوينا تحليل الدم قبل شوي بالمختبر يقول لنا ما يقدر يقرأ النتيجة بالسبب بسبب كريات الدم متكسر كذا بسبب الدم يلي أخذناه صار نسبة التجلط، فلذلك المختبر ما يقدر يقرأ هذه النتيجة، فلازم نسوي تحليل الدم مشان نشوف النتيجة لك. هذا شيء تقريبا. อันนี้ในส่วนสาเหตุที่ผมแจ้งไปสองอย่างนะครับเพื่อนๆลองเอาไปใช้ดูนะครับเผื่อมันใช้ได้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านใดมีวิธีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอีกแบบหนึ่งมันก็มีหลายแบบสามารถนำไปใช้ได้นะครับแต่แต่ละคนก็จะมีสไตล์เฉพาะตัว ของล่ามแต่ละคนนะครับ ขอให้โชคดีนะครับผมเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์นะครับรอมฎอนุลกะรีมอัลลอฮฺยุบาริกฟีกุมมะอัสสลามะ